ใช้ฟิวชั่นของ Trinity นะทุกคน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรกระจับฟันยางก็ควรที่จะใส่อันนี้นะ คือดีมากนะฮะ มันจะขึ้นเร็วมากเลยเวลามันแย็บ แล้วจะ Mega Punch ง่าย แต่ระดับโหมดโหมด hard นี้รู้สึกน่าจะต้อง Mega Punch สองครั้งนะ ครั้งเดียวไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ ก็มาต่อกันที่โหมดเนื้อเรื่องตัวละครของจินกันทุกคน ก็เริ่มจากระดับ Easy กัน ก็ภารกิจของเราก็คือต้องใช้เอ่อ Mega Punch หนึ่งครั้งด้วย ผมก็เลยใช้ฟิวชั่นของ Trinity นะทุกคน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็สามารถรอจนยกสองเรากินเอ่อสปอนเซอร์ได้ แต่ใช้ Trinity ก็จะสามารถการ์ดแล้ว เวลาช่วงการ์ดอะ hyper มันจะเด้งขึ้นมาทุกคน อ่ะหลังจากนั้นก็ใช้ Mega Punch ถ้าใครไม่มีนวม Trinity ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อกังวลนะทุกคนก็รอยกสองก็สามารถกินไอเขาเรียกนะไอตัวสปอนเซอร์ที่ทำให้ใช้ Mega Punch ได้ทุกคน อ่ามาต่อกันตัวที่สอง ตัวนี้ ห้ามน็อกดาวน์เกินสี่ครั้งแล้วก็ชนะโดย <coughs> ชนะโดยห้ามใช้ Mega Punch ง่ายๆเลย คือโหมดระดับ Easy ก็จะมีง่ายๆกันส่วนใหญ่นะทุกคน ก็จะไม่ค่อยมีอะไร ก็อาจจะมีการใช้ Mega Punch หนึ่งครั้ง แต่ก็ก็ต้องรอจบยกสองอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้จะทำสามดาวทุกอันเลย จะทำพร้อมกัน รู้สึกไม่อยากกลับมาเล่นวนไปวนมานะทุกคน มันสามารถเล่นได้หลายรอบ แต่จะทำภายในรอบเดียวอันไหนที่ไม่ไม่ได้แบบต้องใช้ Mega Punch หนึ่งครั้งก็สามารถโค่นได้เลยไม่ต้องรอ เอ้า เวรกรรมทุกคน ด่านสามลืม ลืมอะไรเอ่ย quest ก็คือต้องใช้ Mega Punch ไอ้บ้าเอ้ย อ่านผิดทุกคน แม่ เรียบร้อย รอบนี้ก็ไม่น่าจะ พลาดแล้ว อามาต่อกันด่านที่ห้าทุกคน เรียบร้อย อ่า รอบนี้ก็ใช้ Mega Punch สำเร็จ ถ้าจะต่อย Mega Punch ให้โดนนะทุกคนก็ต้องใช้ช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ช่วงที่บอทกำลังจะต่อยเรา หรือ ต้องหลบหมัดศัตรูให้ได้แล้วถึงจะใช้ Mega Punch อย่างเงี้ย คือจะโดนได้ง่ายกว่า ตัวต่อไป ห้ามใช้ Mega Punch อีก ก็ quest ก็น่าจะวนไปวนมานะทุกคนใช้ Mega Punch ห้ามใช้ Mega Punch หลบ skill Mega Punch ของศัตรูอะไรประมาณนี้ อ่ะตัวนี้ก็ต้องใช้เมกะพันเหมือนกันก็กาด ไม่ก็รอจบยกสอง รอผ่านยกหนึ่งถึงจะกินเอ่อ กระป๋องนะอารมณ์ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่ เออน่าจะเรียกแบบกินใช้แบบเมกะพันได้อะทุกคน มันไม่ได้เรียกสปอนเซอร์สิเออ เรียกซะผิดเลย สปอนเซอร์ก็คือตัวเอ่อ skill ที่ตอนตอนตายนะทุกคนไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้กับ เมกะพันเลยคนละอย่างกันเลย อ่าต่อไปตัวที่เก้า ตัวที่เก้าก็ต้องหลบเมกะพันของศัตรูแต่ก็คงไม่ได้หลบหรอกทุกคนเพราะ เออมันน่าจะตายก่อน เอา hyper มันออกทุกคน อ่าคราวนี้ก็ มันก็ใช้ Mega Punch ไม่ได้ แต่แนะนำนะทุกคนถ้าจะให้เร็วใช้ Mega Punch ไฟอาจจะเร็ว เกือบแล้วเกือบแล้วแต่ skill นี้ไม่เป็นไรทุกคนไอ้ Mega Punch นี้หลบง่ายมาก ถ้าจะหลบก็หลบได้ แต่ไม่ต้องหลบหรอก ก็โดนวิธีหลอกต่อย บอทก็จะ Mega Punch มาไม่ค่อยออกนะทุกคนถ้าหลอกต่อยกัน ต่อไปตัวที่สิบ ให้ใช้เมกะพันด้วยแล้วก็ห้ามตายนะทุกคน ห้ามตายก็คือห้ามดาวครั้งแรกเลย ก็จบไปที่ด้วยดีสำหรับโหมด Easy ของจิน มาต่อกันที่ระดับ Hard กันเลย อ้อลืมไปทุกคน เอ่อ กระจับฟันยางก็ควรที่จะใส่อันนี้นะ คือดีมาก เวลาที่โดนบอทต่อยแยบอะ แล้วเรากาดอะ กาดรับแยบอะทุกคนจะได้หลอด hyper เพิ่มขึ้นอีก ถ้าไม่มีนมนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็ควรใส่นะทุกคนลืมบอกว่าใส่จะดีกว่า เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเร็วมากเลยเวลามันแยบ แล้วจะไม่กระพันง่าย แต่ระดับโหมด โหมด เอ่อ โหมด hard นี้รู้สึกน่าจะต้อง Mega Punch สองครั้งนะ ครั้งเดียวไม่ได้ อ่ะ ต่อยมา ลุงนี่ใช้อย่างนี้ตั้งนานแล้วทุกคน แหม ลืมนึกถึงกระจับฟันยางอันนี้เลย ว่าถ้ามีแล้วดีมาก เหมาะกับการทำ quest อันนี้มากเลย พูดตรงๆ ถ้าใช้กระจับฟันยางคู่กับ Fusion Trinity นะทุกคนบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน แล้วมีหมัดไฟด้วยนะ หรือมีนวม Trinity นะ ยังไง Mega Punch ก็ง่ายทุกคนไม่ต้องไปรอจบยกสอง ยกหนึ่งก็สามารถ Mega Punch ได้สองสามรอบได้แล้วอะ อามาต่อกันตัวที่สอง ห้ามใช้ Mega Punch เรียบร้อย จะบอกว่าเล่นโหมดเนื้อเรื่องอันนี้ ของก็ต้องเยอะหน่อยนะทุกคนของต้องขึ้น Legendary ด้วย ไม่งั้นก็ รู้สึกตัวหลังๆน่าจะสู้ยาก อันนี้ยังตัวต้นๆนะ ตัวต้นยังเจอของแดงของม่วง แต่ตัวหลังก็จะเจอของแดงแดงล้วนผสมทองมั่ง ถ้าเจอของทองนี่ก็บันเทิงนะทุกคน ที่ผมเย็บเมื่อกี้ก็คือการจะเลี้ยง hyper อะทุกคนเลี้ยง hyper มาแบบมาด้วยกัน แล้วเป็นคนที่หนึ่งเลยนะหลบ Mega Punch ไม่ค่อยจะเป็นด้วย ชอบให้โดนแต่วิธีที่หลบ Mega Punch ที่ดีที่สุดก็คือเอา Mega Punch สวนเนี่ยแหละ หลบบัตรแรกแล้วก็สวนได้เลย Mega Punch อันนี้ ถ้ารู้ว่าหลบ Mega Punch ไม่เป็นก็ต้องใช้วิธีนี้นะทุกคน พยายามเอาหลอด hyper ให้เราขึ้นก่อนแล้วค่อยงัดตัวศัตรูนะทุกคน อ่าก็ส่งจุ๊บเลยอย่างนี้ ต้องใช้ Mega Punch สองครั้งอ่าอย่างนี้นะทุกคนยกสองก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ถ้าใช้ Mega Punch บ่อยๆจริงๆมันทำได้แต่ถ้าไม่มีพวก Trinity หรือไม่มีกระจับฟันยางไอเขาเรียกนะเหมือนกุชชี่อ่ะทุกคนกระจับฟันยางของสติงบีอ่ะ ก็คือต้องรอยกสองไม่ก็ยกสามนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ก็ต้องรอโดนมันต่อยเรื่อยๆ ถ้ายิ่งโดนต่อยหลอด hyper เราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น แต่ตัวเนี้ยน่าจะยากเพราะ ทั้งต้องหลบ Mega Punch ของศัตรูด้วยแล้วต้องใช้เอ่อ Mega Punch สองครั้ง สำหรับตัวที่สามถือว่ายากพอสมควร ถ้า ถ้าไม่เก่งก็สามารถเล่นได้ประมาณ สองสาม รอบได้ทุกคนรอบหนึ่งก็หลบ Mega Punch อย่างเดียวอีกรอบหนึ่งก็ ใช้ Mega Punch อันนี้ก็ต้องหลบเมกะพันหมาด้วย เมกะพันหมาก็หลบยากเหมือนกัน ไม่ใช่ง่ายเลย เมื่อกี้กะจะให้ส่งจุ๊บแต่ไม่เป็นไรทุกคน เพราะเอ่อหลอด hyper มันใกล้กันแล้ว อ่า หลบหมัดแรกแล้วก็เมกะพันสวนนะทุกคน ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการหลบเมกะพันของศัตรูแล้ว ง่ายมาก แต่ทุกคนดูคลิปก็อาจจะเหมือนง่าย แต่เวลาทำจริงๆก็อาจจะไม่ง่ายก็ได้ทุกคน เพราะ เอ่อ มันต้องเลี้ยง hyper เป็น ถ้าเลี้ยงเกรด hyper เป็นดูจากศัตรูหรืออะไรเป็นก็จบเรียบร้อยทุกคน ต่อไปตัวที่ห้า อันนี้ต้องใช้ เอ่อ เมกะพันสองครั้ง อันนี้จะยากหน่อยนะทุกคนเวลาสู้กับหมัดแย็บแล้วใช้เมกะพันศูนย์เนี่ย มันดูยากมาก เพราะเวลาแย็บที่โดนเนี่ยมันจะ กดเมกะพันไม่ค่อยจะทันนะทุกคนตาต้องดีมาก ถ้ากดมั่วๆมีโอกาสโดนไหมมีทุกคนแต่ ไม่น่าจะใช่นวมไฟน่าจะต้องเป็นนวมที่โจมตีหลายๆครั้งเช่นหมัดหมาอะไรอย่างนี้ ที่สามารถเอ่อโดนครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าได้แต่อันนี้หมัดเดียวเพียวๆเลยไม่โดนก็คือไม่โดน อ่าต่อไปมาตัวที่หก อันนี้ต้องหลบเมกะพันของศัตรู เราจะไม่ต่อยดื้อๆ ถ้าต่อยไปหมัดหนึ่งนี่เมกะพันมันมาแน่นอนทุกคน ถ้ารู้ว่าหลบไม่เป็นอย่าเพิ่งต่อยนะ รอเมกะพันของเรามาก่อน แต่นี่จะไม่ก็มีอีกอย่างทุกคน เอ่อ หมัดไฟสามารถลด เอ่อ hyper ของศัตรูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการดูดหลอด hyper เข้าตัวเรานะ อันนี้ถือว่าชอบหมัดไฟส่วนหนึ่ง หมัดนี้รู้สึกหมัดแรก ผมก็หลบไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกัน แหมหมัดอันนี้ดูยากอยู่ ก็เลยใช้วิธีนี้เลย ส่วนใหญ่ถ้าหลบไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้ได้เลย หลบอย่างเดียวไม่ต้องต่อย แล้วก็การ์ดรับ hyper ให้ขึ้น Mega Punch จบยกหนึ่งก็กิน เอ่อ กินกระป๋อง อย่างนี้ Mega Punch ศัตรูก็ไม่ได้ใช้แน่นอน <laughs> หมดแล้วหมดอีกโดนดูดแล้วดูดอีก อ่ารอบนี้น่าจะ uppercut ได้ เพราะเลือดเกจมันต่ำแล้ว อ่า มันไม่ฟื้นแบบทุกคนไม่ฟื้นก็เฮสิครับ มาต่อกันตัวที่เจ็ดทุกคน ตัวที่เจ็ด ห้ามใช้เมกะพัน ห้ามล้มเกินสี่ครั้ง รอบแรกก็ไม่น่าจะล้มแล้วแหละ เออ อันนี้ต้องขอเปลี่ยนกระจับฟันยางแล้ว รู้สึก เริ่มต่อยหลังๆ เริ่มงัดไม่ค่อยโดน เมื่อกี้ก็เกือบตายด้วย อ่าเมกะพันมาอย่าใช้นะทุกคนใช้ปุ๊บเมื่อไหร่ quest ไม่สามดาวแน่นอน บอกเลยว่าถ้าไม่มีของกันทำฮุกนั้นสู้ไม่ได้แน่นอนทุกคน ถ้าสู้ไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจทุกคนแต่ดูแล้วโหมดเนื้อเรื่องน่าจะไม่มีวันหมดนะนั่นก็น่าจะแบบมีเรื่อยๆเลยมีตลอดชีพเลย ไว้ปั้นของมาถึงค่อยมาสู้นะทุกคนอันนี้แนะนำไว้ก่อน ไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น เพราะไม่มีระยะเวลานะทุกคนอันนี้ก็สามารถก็เหมือนเป็นโหมดเนื้อเรื่องใหม่แหละทุกคนไม่ได้มีอะไรมาก ตัวที่แปด มาตัวที่แปดก็ต้องใช้เมกะพันสองรอบ ตัวหลังๆไม่จำเป็นที่จะต้องกาดตลอดเวลาทุกคนพอเลือดมันเยอะ ก็มีต่อยๆบ้างถ้าเป็นไปได้มีนมแยบเก็บ hyper นะก็จะง่ายเก็บ hyper ได้ง่ายกว่า เรียบร้อยเมกะพันสองรอบเรียบร้อยแล้วทุกคน โว้แม่งใช้เมกะพันทุกรอบเลยว่ะทุกคน <laughs> ตัวที่เก้าก็ต้องใช้เมกะพันสองรอบ โอ้โห แม่งโคตรเบื่อเลย อ่า ใช้ไปแล้วครั้งที่หนึ่ง เหลืออีกหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองตามมาติดๆ เรียบร้อย quest ก็เสร็จที่เรียบร้อย แม่ทำไมรู้สึกว่าโหมดเนื้อเรื่องครั้งนี้แม่งยากกว่าโหมดเนื้อเรื่องอันเก่านะ ยากกว่าเยอะเลย อ่ะ ต่อมาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเปลี่ยนโนมดีกว่า เปลี่ยนมั่งอยากใช้หมัดหมา ตัวสุดท้ายทำอะไรเอ่ย quest ห้ามดาวหนึ่งครั้ง ห้ามดาวเลยดีกว่า คือจะสู้ยังไงก็ได้ ห้ามตาย บอกเลยว่าตัวสุดท้ายถ้าความเร็วไม่ถึงเอ่อ หมื่นสามนะนรกแน่นอนทุกคน หมื่นสองยังต่อยไม่โดนเลย ต้องหมื่นสามเท่านั้น โอเค น่าจะจบที่เรียบร้อย เอ้า ยังจะฟื้นขึ้นมาอีก โอ้โห อึดจัง อืม อีก เสี้ยววิทุกคน แม่งไม่ให้ ใจร้ายมาก โอเค เรียบร้อย แหม รู้สึกขนาดขนาดใส่หมัดหมา รู้สึกเหนืดๆเลย ลืมไปทุกคนน่าจะลืมถอด Fusion Trinity ออก พอไม่ถอดแล้วหนืดมาก เอาล่ะทุกคนก็ เคลียร์ quest หมดแล้ว ก็เหลือเกียร์ story นะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณเคก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ